ปลาเค็ม
ปลาเค็มคือปลาอินทรี
เอาอีกแล้ว
ใช่
เอ็มไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์เท่าไหร่ถามน้ำแต่เมื่อวาน
ปลาเค็มคือปลาอินทรี
เฮ้ย
น้ำอะ
ไม่รู้ว่าลูกน้ำเป็นลูกยุงเว้ย
รู้ไหมว่าลูกอ๊อดคือ คืออะไรรู้ป่ะ
ลูกออดเป็นอะไรรู้ป่ะเนี่ย
ไม่พี่
นี่เราไม่รู้ว่าลูกน้ำเป็นลูกยุง
ยังมีบุคคล ยังมีบุคคลนี้อยู่บนโลกพี่
ไม่ เอ็มไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์เว้ยจริงๆ
แล้วลูกออสก็ไม่รู้ว่าคือลูกอะไรโลมาไม่รู้ว่าเป็นปลาด้วยถามคนอื่นดิ
โลมาเป็นปลาโลมาไง ก็เนี่ย
หรือว่านี่ไม่รู้อีกคนนึง
รู้วันนี้รู้
เออ บ้าจริง
ไม่เราไม่เก่งเรื่องสัตว์จริงๆ
นี่ยังไม่รู้เลยนะว่ายุงออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นลูกน้ำ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ออกลูกเป็นไข่ อันนี้ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วค่อยเป็นลูกน้ำ
แล้วเป็นอะไรอีก
เป็นลูกน้ำ
แล้วเป็นอะไรอีก
เป็นลูกน้ำเสร็จแล้วก็เป็นยุงเอ้ยเป็นเป็นเป็นลูกน้ำเสร็จแล้ว
ไม่ใช่
เป็นผีเสื้อก่อนเป็นเป็นดักแด้ก่อนเป็นดักแด้ก่อน
ถูกแล้ว
จริงเหรอเป็นดักแด้ก่อน
ไม่เป็นไอ้นี่ก่อนเป็นตัวม่วงก่อนโห
เป็นดักแด้
อ๋อตัวโม่ง
เนี่ยเออนี่โหเรียกมาโรงเรียนอะไรกันเนี่ย
เนี่ย อ้างอิงสถาบันอีกแล้วเนี่ย
ฉลาดมากดิคนพูดอะ
รู้แค่เรื่องยุงทำมาเป็นฉลาดเลย เอาเรื่องหลับมารู้เรื่องอื่น
แค่เรื่องยุงมันน่าภูมิใจตรงไหนวะ
เออ มันรู้แค่เรื่องยุงอ่ะ
มันไม่ได้น่าภูมิใจ
ถ้าตัวเองผลิตหลอดไฟค่อยมาพูดกัน
มันไม่ได้
เดี๋ยวนะคือน้ำอะรู้แค่เรื่องยุงอะแต่พูดเหมือนตัวเองฉลาดแบบ
ไม่มันไม่ได้รู้แค่เรื่องยุงคือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้เข้าใจป่ะ
แกเพาะพันยุงมาใช่ไหมบอกมาเลยนะ
เพราะพันยุงขายกันที่บ้านนะ
มันเป็นเรื่องที่ everyone ควรจะรู้เว้ย
ไม่ไม่จำเป็นนะ ไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นเรื่องที่แบบเขาจะสอนช่วงที่แบบ หน้าฝนแล้วยุงมันชุม
หมดยุง
อ่ะแล้วยุงชุมทำทำไงต้องใส่ทรายป่ะ
แล้วเรา
ไซอาเบต งงอีกงงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกออนนี่คืออะไร
ลูกออสนี่คือลูกยุง
ลูกกบนะ
อะไรนะ
อ๋อลูกลูกออสคือลูกกบ
ลูกออคือลูกยุง
ลูกออสนี่คือลูกกบ
แล้วตีเลย
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับยุง
ไม่เกี่ยวหมายถึงมันก็มันก็เป็นพอๆกับเหมือนเหมือนเหมือนยุงไงเป็นลูกออสก่อนแล้วลูกออสจะเริ่มมี
อืมกระเทียม
แล้วเวลาในวิทยาศาสตร์ครูเขา
ขาแล้ว
น้ำกระเทียมเต็มเลย
ใช้วงจรชีวิตอะไรยกตัวอย่างวะ
ไม่ลูกออสกับลูกน้ำไม่เกี่ยวกันใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยว แต่คือมันอยู่มันมันเกิดขึ้นมันมันมันอยู่ที่น้ำเหมือนกัน
กระเทียมเต็มเลย
ใช่ใช่เมื่อกี้จัดมาแล้ว
อยู่ที่น้ำเหมือนกัน
อ่า
เออ
อยากกินก็สงสารครูก้อง
แต่คือลูกออสจะเป็นตัวกลมแต่มีหาง
คือคือกบทุกตัว
เออ มีห่างแล้วว่ายน้ำได้เว้ย
กบทุกตัวจะมีหาง มีหางแล้วจะมันจะว่ายน้ำได้
ไม่ใช่กบกบทุกตัวจะมาลูกออสเป็นลูกออสมาก่อน
ใช่
ใช่
แล้วคือ
แล้วมันสลัดห่างทิ้งเว้ย
พอโตพอโตขึ้นไม่มันไม่ได้สลัดหางทิ้งหางมันจะเข้าไปข้างในแล้วขามันจะเข้ามาแทน
สลัดห่างทิ้ง เฮ้ยมันก็เล่นในแบบเรา
ขามันจะเข้า
เดี๋ยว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 ทำไมเรื่องนี้ไม่เคยเรียนที่โรงเรียนเอาแค่นี้ก่อน
ขอกินกุ้งด้วย
เอาเลยพี่
ก็นั่นแหละก็ถึงถามว่าทำไมโรงเรียนไม่สอน
หรือว่าสอนมาเด็กแล้วเราไม่ได้เรียนมั้งเราเราไม่เข้าห้อง
ไม่หรือไม่จำ
เราไม่หลับเราหลับเหรอหรืออะไร
หลับตั้งแต่เด็กเลยเหรอถามจริง
จริง
มาร์ค มาร์คเจอผีเหรอหัวฟูละ
เด็กๆเราไม่กล้าหลับในโรงเรียนเลยอะ
ผีที่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องผม
เนี่ย เล่นกันอยู่เหรอ
คุณครูมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
ใช่
ครูอย่าพึ่งค่ะ
แต่แล้วแล้วแล้ว
เราไม่กล้าหลับในโรงเรียนเลยนะตอนเด็กๆอะตอนประถมเนี่ย
โอ้โห
ตั้งใจเรียนมากบอกเลย
เอามาผมเหรอแล้วมัธยมล่ะ
ตอนอนุบาลอะ
อืมหลับตรงไหนได้หลับอ่านหนังสือตรงไหนได้อ่านอะโดดตรงไหนได้โดด
ตอนตอนอนุบาลอะเอ้ยอนุบาลหรือปอวะ ปออะ
มหาลัยนี่นอนอยู่หอเลย
ไม่เป็นเรียน
ไม่
ไม่
เลย
ได้ไปเรียน
กระดิกเลยอะ
ตอนเราอยู่ปออะพ่อแม่เราครูเรียกพ่อแม่เรามาเลยที่โรงเรียน
บอกว่าชอบหลับในห้องเรียน
ไม่เขาบอกว่าเราอะเป็นเด็กที่แบบ เต้นไม่หยุดเลยเว้ยเขาสอนเราก็ไปเต้น <laughs> เขาเต้นอยู่แบบอยู่ห้องอย่างเงี้ยเราเต้นเราอยู่ข้างหลังห้องเต้นเต้นเต้น
ยินดีด้วย
แบบซนมากลูกคุณพ่อคุณแม่ซนแบบด่าด่าพ่อเราก็เลยพูดไปคำหนึ่งว่า ไม่เป็นไรครับคุณครู ที่บ้านผมผมรักเด็กซนครับโอ้โหครูเงียบกริบเลย
อ๋อ
อืม จริงเหรอ
<laughs> โคตรตลก ขำ คือเรามาแบบสอบวิทยาศาสตร์เราก็ยืนเต้นอยู่หลังห้องคือแบบไม่รู้เป็นบ้าอะไรตอนนั้น
ตอบอะไรนะ
สอนวิทยาศาสตร์แบบทำข้อสอบอะพี่ไม่ทำเว้ย
อืม ไปเต้น
อืมเต้นเต้นต้องเต้นให้เสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยมาทำอะปสองอะไรเงี้ยตอนเด็กๆอะ มาส่งตัวเองตอนนั้นอะ
บอลทูบีค่ะ
ไม่ไม่ไม่คือแบบเรารู้สึกว่าเราอะ เราอยากเต้นอะเราก็จะลุกไปเต้นแล้วก็มาทำแล้วก็ไปลุกเงี้ยแล้วอาจารย์ก็ด่าปสองปสองปสาม
ปออะไรนะ ปสอง